ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาพูดกันต่อนะครับ ของ Switching Mode Power Supply นะครับ ก็จะเป็นการวัดไฟนะครับ วัดไฟในวงจรในตัว Switching Mode เองนะครับ แล้วก็วัดไฟในส่วนของ Output นะครับที่ออกจาก Switching นะครับ จะเป็น ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่บอร์ดที่จะนำไปใช้นะครับ ก็บอร์ดในวันนี้นะครับที่จะนำมาวัดให้ได้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นบอร์ด แอร์ Inverter นะครับ ของ แอล จี นะครับ มีทั้งตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดคอยล์ร้อนนะครับ คอนเดนเซอร์ตัวนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดตัวในนะครับ ที่เป็น Evaporator ด้านในนะครับ ซึ่งไฟที่จ่ายออก Switching นะครับ ก็ในบอร์ดนี้นะครับ จะเป็น สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์นะครับ ในส่วนของ ห้า โวลต์นะครับ ก็จะจ่ายมาที่ตัวนี้นะครับ จ่ายมาที่เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ชุดรับสัญญาณรีโมทตัวนี้นะครับ ที่เป็นสวิตช์นะครับ ในการเปิดปิดแอร์นะครับ อันนี้ใช้ ห้า โวลต์นะครับ อีกต่อมานะครับ เป็นในส่วนของมอเตอร์สวิงนะครับ มอเตอร์สวิงอันนี้ก็จะจ่ายไปที่ สิบสอง โวลต์นะครับ
รู้เลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นคอยล์ร้อนนะครับ
เดี๋ยวเริ่ม
คอยล์ร้อนตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะจ่ายมาที่ครับเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมินะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จ่ายมาที่ ห้า โวลต์นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ แล้วก็ส่วนอื่นๆอีกก็จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของ ซี พี ยู เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัวประมวลผลต่างๆนะครับ ของระบบแอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าจุดแรกเลยนะครับ คือไฟตัวนี้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟเข้านะครับ สายลายไฟเข้านะครับ สาย N นิวตันนะครับ ไม่มีไฟนะครับ เรามาเช็คในส่วนของบอร์ดคอยล์เย็นด้านในก่อนนะครับ ตัว Evaporator ด้านในนะครับ คือตัวนี้นะครับ เรามาวัดตั้งแต่ไฟเข้าก่อนนะครับ คือสองเส้นนี้นะครับ ที่มาจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟ ไฟบ้านนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อยสามสิบหก โวลต์ เอ ซี นะครับ เมื่อไฟเข้านะครับ ไฟ เอ ซี เข้า สองร้อยสาม สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มันก็จะผ่านมาที่ ตัวฟิลเตอร์นะครับ กรองสัญญาณไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ มี มี ซี เอ็กซ์ นะครับ ซี วาย นะครับ แล้วก็ขดลวดนะครับ ที่ใช้ในกรองสัญญาณไฟนะครับ เมื่อไฟ เอ ซี นะครับ ผ่านมานะครับ มันก็จะมาถึงไดโอดนะครับ ไดโอดคือตัวนี้นะครับ ไดโอดคือตัวนี้นะครับ ไดโอด bridge นะครับ เป็นวงจรเรียงกระแสนะครับ คือมันแปลงสัญญาณไฟ เอ ซี ให้เป็นไฟ ดี ซี สามร้อย นะครับ ในสามร้อยนะครับ ไฟก็จะมาถึงไดโอดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ นี่วัดที่ขาของไดโอดนะครับ ครับ เมื่อไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผ่านไดโอด bridge นะครับ เรียงกระแสนะครับ เพื่อแปลงสัญญาณไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี สามร้อย บวกแล้วนะครับ ก็จะ ถูกกรองด้วยตัว C ตัวเก็บประจุนะครับ ให้เรียบนะครับ เมื่อกรองไฟให้เรียบแล้วก็เสถียรแล้วนะครับ ไฟบวกนะครับ ก็จะถูกส่งมาที่ ไอ ซี Switching ตัวนี้นะครับ เพื่อปรับลดแรงดันนะครับ ให้เป็น ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ในบอร์ดตัวนี้นะครับ จะจะปรับลดแรงดันให้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่ง เส้นแรกนะครับ จะมาอยู่ที่ขา drain ของ ไอ ซี Switching คือขานี้นะครับ นี่คือขา drain นะครับ ขาที่สี่ ขา drain ขาซอสก็คือขาที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด นะครับ ทีนี้เราวัดไฟเข้าลองดู ก็จะได้ สามร้อยสิบเจ็ด โวลต์ ดี ซี นะครับ นี่คือไฟที่มารอนะครับ ครับ ไฟที่มารอที่ขา drain และขาซอสนะครับ ไฟที่มารอที่ขา drain และขาซอส สามร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ เมื่อมารอที่ขา drain กับขาซอสแล้วนะครับ มันก็ ไอ ซี Switching เนี่ยก็จะสวิตช์นะครับ เปิดปิดไฟนะครับ ผ่านหม้อแปลง Switching นะครับ เมื่อผ่านหม้อแปลง Switching แล้วเนี่ยกำลังไฟก็จะถูกปรับลดลงนะครับ ให้เหลืออยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เมื่อเหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะถูกส่งมาที่ ไอ ซี คุมค่าแรงดันตัวนี้นะครับ หรือว่า ไอ ซี Regulate นะครับ โดย ไอ ซี ตัวนี้มันมีคุณสมบัติในการปรับลดแรงดัน สิบสอง โวลต์ให้เหลือ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราได้พูดกันในเบื้องต้นแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ในการวัดขาออกนะครับ เพื่อให้วัดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นในส่วนของ line print นะครับ แล้ววัดในส่วนของขาที่เป็นหม้อแปลง switching นะครับตรงนี้จะเป็น ไอ ซี switching นะครับ ตรงนี้จะเป็น ไอ ซี switching อันนี้เป็นขา drain ขาที่สี่นะครับ ขาสี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขาซอสทั้งหมดเลยนะครับ โดยวัดจะเป็นไฟบวกนะครับ เป็นไฟบวก สามร้อยโวลต์นะครับ เมื่อมีการสวิตช์นะครับ ขา drain กับขาซอสสองขานี้นะครับ ก็จะทำให้มีไฟกระเพื่อมนะครับ ที่ขด primary ของหม้อแปลงฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อหยุดการนำสวิตช์นะครับ ไฟทั้งหมดก็จะถูกย้ายข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ ย้ายข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ กลายเป็นไฟต่ำอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เราสามารถวัดได้นะครับ นี่คือขาของหม้อแปลง switching นะครับ แล้วก็ไฟที่จ่ายออกนะครับ ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ วัดออกมาก็จะได้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไดโอดนะครับ สอง โวลต์ เมื่อได้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะส่งไปที่ ไอ ซี คุมค่าแรงดัน คือตัวนี้นะครับ ไอ ซี คุมค่าแรงดันก็จะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด สาม ขานะครับ มีทั้งหมด สาม ขานะครับ ก็ขากลางเนี่ย ก็จะเป็นกราวนะครับ กลางนี่ก็จะเป็นกาวนะครับแล้วก็ Input มันก็ Input ก็จะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ Input อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ Output ไปที่ขาออกของมันอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ Output อยู่ ห้า โวลต์นะครับ นี่ให้ให้ดูกันแบบ เพื่อเห็นเพื่อเห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรา พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะครับให้ดู ให้ดูอุปกรณ์นะครับว่า คือตัวไหนนะครับ จะได้เห็นอุปกรณ์ได้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือ ไอ ซี คุ้มค่าแรงดัน ไอ ซี regulate นะครับ ครับก็วัดที่ขาได้เลยนะครับ นะครับ นี่คือ output อยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ต่อไป input สิบสอง โวลต์นะครับ input ที่มาจาก หม้อแปลง switching นะครับหลังจาก switching มาแล้วมา สิบสอง โวลต์นะครับ มาที่ สิบสอง โวลต์แล้วทีนี้ตัว ห้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์เนี่ย มันจ่ายไปที่ ส่วนไหนบ้างนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ เซนเซอร์ก่อนนี่คือตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ เรามาจับกาวที่ขาเก็บประจุนะครับแล้วก็มาวัดเทียบนะครับ นี่ครับเซนเซอร์มีไฟมาอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ อันนี้เซนเซอร์นะครับมีไฟมาที่ ห้า โวลต์นะครับ ก็ง่ายๆเวลาเราจะตรวจเช็คว่าเซนเซอร์เนี่ยเสียไม่เสีย หรือบอร์ดเสียเราเช็คได้จากตรงนี้ว่ามีไฟจ่ายไปที่เซนเซอร์ไหมนะครับ มีไฟจ่ายไปที่เซนเซอร์นะครับ อย่างเนี้ยห้าโวลต์เนี่ยแสดงว่าบอร์ดเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ถ้า ไฟไม่จ่ายไปที่เซนเซอร์นะครับก็แสดงว่าบอร์ดมีปัญหานะครับเราก็สามารถตรวจ เช็ค เซนเซอร์ได้เหมือนกันนะครับว่าเซนเซอร์ใช้ได้ไม่ได้เซนเซอร์เสียหรือไม่เสียนะครับ ต่อไปนะครับ อีกห้าโวลต์ตัวหนึ่งนะครับก็จะจ่ายไปที่ตัวนี้นะครับ จ่ายที่ตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับหรือแผงควบคุมสวิตช์เปิดปิดรีโมทนะครับ อันนี้ก็จะจ่ายมาที่ห้าโวลต์เหมือนกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะจ่ายมาที่ห้าโวลต์เหมือนกันครับ ต่อไปเป็นมอเตอร์สวิงนะครับคือตัวนี้นะครับ มอเตอร์สวิงคือตัวนี้นะครับ จะอยู่นี่นะครับมอเตอร์สวิงนะครับ จะสิบสองโวลต์นะครับ มอเตอร์สวิงนะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ ตัวนี้แหละครับ มอเตอร์พัดลม หรือมอเตอร์ที่อยู่ในโพรงกระรอก นะครับคอยเย็นนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ได้ผ่าน switching นะครับอันนี้ มอเตอร์ตัวเนี้ย ไฟเนี่ยมันออกจาก วงจร rectify หรือไดโอด bridge นะครับ เมื่อแปลงเมื่อไดโอด bridge ตัวนี้นะครับแปลงไฟ เอ ซี นะครับเป็นไฟสามร้อยไฟ ดี ซี นะครับ มันจะจ่ายมันจะจ่ายมาที่ มอเตอร์พัดลมตัวนี้นะครับจะจ่ายตรงมาเลยนะครับ โดยวิธีการวัดก็คือ วัดว่าไฟมาไม่วัดว่ามีการจ่ายไฟมาหรือไม่นั้นก็ ไปเทียบขานะครับขาที่เจ็ดกับขาที่สี่นะครับ ของมอเตอร์นะครับ
เอา
ก็ไฟมาสามร้อยบวกนะครับ แสดงว่าบอร์ดใช้ได้นะครับแต่ถ้าไฟมาแบบนี้แต่มอเตอร์ยังไม่หมุนแสดงว่ามอเตอร์เสีย นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับในตัวคอนเดนเซอร์คอยล์ร้อนด้านนอกนะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี switching นะครับ แล้วก็ สามารถวัดที่ขา drain กับขาซอสนะครับ ไฟมันจะมาไฟสามร้อยมันจะมานะครับ ไฟก็จะมาอยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ดโวลต์ ดี ซี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันก็จะส่งมาที่ ไอ ซี คุมค่าแรงดันคือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ คือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็วัดได้เหมือนกันนะครับ ที่ ห้า โวลต์นะครับ โดยการจ่ายนะครับ มันก็จ่ายไปเลี้ยงเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวเซ็นเซอร์สองตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเนี่ย ห้า โวลต์นะครับ ก็จะจ่ายไฟมานะครับ ซึ่งหาก switching เนี่ยไม่ switching แล้วก็จ่ายมาที่เซ็นเซอร์แล้วไปหรือไปเลี้ยงอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็แสดงว่าบอร์ด switching เนี่ยมีปัญหานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้านะครับ เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของระบบอินเวอร์เตอร์นะครับของแอร์นะครับ ก็คลิปนี้นั้นก็สมควรแก่เวลานะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ